นะโมพุทธายะ
พระภุมมเทวา
พระภูมิเทวา
ตายายเทวา
ตายายเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
สาธุ
สาธุ
โอมปรเมสังมัสการังองค์การเนสวรังผมเวสยามปูปัสวะวิษณุไวยหานโมโทติรูปปังพระมายิกยานันยะวยรังพระมุลังสถานันจาวิมุสตินันนมัสเตนมัสเตจะอาการังกโตวาจะเอกามาตารัตยัตมังตารามากัตนารัมมลาจะสวระปฏิตังสังโฆภะจาโรทิวนันทโตปัญจพุทธตังอติอปุปสันตพุทธวากสังกาสังรัคอินุสานุติอะสาธุสาธุเมื่ออิ่มเอมเปรมปรีดาในโภชนาหารข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์ผมเลสยามภูและสองตายายที่เป็นเจ้าที่ขอจงเสด็จขึ้น สถิตยังวิมานปราสาทใหม่ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดตั้งถวายไว้ให้เป็นที่ประทับประจำเพื่อจะได้ดูแลนิวาสถานในเขตพระธรณีสถานแห่งนี้ขอจงช่วยคุ้มครองป้องกันสัพยันตรายอย่าได้มากั้นกายในเขตนี้ขอจงคุ้มครองรักษาด้วยช่วยกำจัดผีพูดผีพายผีเปรตอสุรกายมนุษย์กัตระพฤกษาชาติทั้งหลายที่อยู่ใต้ภูมิและบนภูมิขอจงช่วยกำจัดให้ออกจากที่นี่ราชภัยอัคคีภัยวาตภัยโจรภัยโรคาภัยอุบาทภัยทุกอย่างทั้งหลายต่างๆนานาอย่าได้มามีทาเป็นอุบาทขอจงช่วยกำจัดให้ขาดอย่าให้มีขอให้องค์พรหมเลสยามภูและเจ้าตาเจ้ายายที่เป็นเจ้าที่จงรักษาหน้าที่นี้ให้ตลอดกาลทุกโศกโรคภัยถ้ามีอยู่ในร่างกายและจิตใจของบุคคลใดที่อยู่ในสุภวสถานที่แห่งนี้ก็ขอให้กำจัดปัดเป่าให้ปราศจากหายสิ้นไปด้วยดีด้วยเถิดและขอพระพรชัยขอให้ท่านทั้งหลายบุคคลใดที่ได้เข้ามากราบไหว้และบูชาก็ให้มีโชคมีลาภนานาประการคิดสิ่งใดสมความปรารถนาให้เจริญวัฒนาถาวรทุกท่านทุกคนให้อายุยืนยงพร้อมพงเผ่าบริวารผู้จงรักภักดีปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรไม่มาย่ำยีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีบารมียิ่งยืนนานชัยมังคลังพระวันตุเมก็ขอให้เทพพรหมเทวาทั่วสากลจักรวาลและองค์ผมเลสยามภูที่เป็นประธานในวันนี้รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่นาคาเจ้าปู่นาคีและญาณบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชผู้ทรงฤทธาโปรดประทานพรชัยให้แก่คุณชัยพลวิภาคุณสมพรหลักโพพร้อมทุกท่านทุกคน FC ที่มีความศรัทธาและทุกท่านทุกคนทั้งหลายให้พ้นจากอุปสรรคใดๆทั้งปวงขอให้เป็นผู้ชนะต่อมารทั้งหลายให้เป็นเอกแก่คนทั้งปวงขอให้นักเมตตาโมกรุณาพุทธปานีพายินดีจงบังเกิดไปทั่วสารทิศให้มีแต่คนรักคนชอบให้ได้มีสง่าราศีเหนือคนทั้งโลกคิดทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จให้ได้ง่ายๆได้คล่องๆให้เงินและงานจงหลั่งไหลมาดุจน้ำพระคงคาและให้ได้เป็นเศรษฐีเงินสดไปตลอดกาลด้วยเถิด สาธุ